อืม
เขาไปก่อนนะที่รัก
ครับที่รักรีบไปรีบกลับนะผมคิดถึงอะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรีบกลับมานะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ฮัลโหลเออ ออกไปแล้ว เอาเหรอ เออเออไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปคนเดียวก็ได้ งานเนี้ยพี่ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาอะ เออใจมาก
บิลเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเลิกกับไอ้โมเดลมันสักทีอ่ะ ผมเนี่ยอยากอยู่กับคุณจะแย่อยู่แล้วนะ
อืมแล้วใครบอกว่าฉันไม่อยากเลิกกับมันเหรอคะ แต่ว่ามันอ่ะไม่ยอมเซ็นยกสมบัติให้ฉันสักทีไม่รู้มันจะกักอะไรนักหนา
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม คุณก็ อาศัยช่วงเวลาที่มาหลับแล้วก็ไปแอบเอาลายนิ้วมือมันมา แค่เนี้ย สมบัติทุกอย่างเนี่ยก็จะตกเป็นของคุณแล้ว
จริงด้วยคุณนี่ฉลาดจริงเลยอะไม่เหมือนไอเดลเลยทั้งโง่ทั้งเซ่อมีดีอย่างเดียวก็แค่รวยถ้ามันไม่รวยนะฉันไม่แต่งงานกับมันหรอก
เร็ว นี่คุณกล้าทำกับผมแบบนี้ได้ไงวะฮะ
เดลคุณมาที่นี่ได้ไงอะ
ผมมาได้ไงเหรอ คุณก็ดูที่หลังคุณดิ
หลังฉันเหรอ จี พี เอส คุณทำแบบนี้ทำไมอะเดล
ทำไมเหรอบิว เพราะตามจับผู้หญิงชั่วๆแบบคุณไง อ๋อนี่น่าล่ะพักหลังๆคุณถึงเปลี่ยนไปอ่ะ ยิ้มเล็กยิ้มใหญ่อยู่กับโทรศัพท์ ผมพูดอะไรไปอ่ะ คุณก็เอาแต่โมโหใส่ผมอ่ะ บิว คุณดูอะไรอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวผมขอดูด้วยได้ปะ
เปล่าไม่มีอะไร
เอ้าเดี๋ยวคุณจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะ
ไปเที่ยวเหรอผมไปด้วยดิ
โอ๊ยนี่จะเล็กหนาเนี่ยฉันบอกว่าฉันจะไปกับเพื่อนพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
แต่แต่แต่คุณไปมาสามวันติดแล้วนะ
โอ๊ยนี่ก็เมาส์มอยตามภาษาเพื่อนฝูงอะเข้าใจปะ ไปแล้ว
ที่รักจ๊ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราไปดูหนังกันต่อดีไหม
ได้เลยค่ะที่รัก ว่าแต่ ไปดูหนังอย่างเดียวเหรอคะ
แล้ว ที่รักอยากจะไปไหนต่อเหรอ
อืม ถ้าได้อยู่กับที่รักเนี่ย ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ
ที่รักของเขาเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะ
อ๋อครับได้ครับ ครับเดี๋ยวรีบไปส่งให้เดี๋ยวนี้ครับ ครับครับผมครับ เฮ้ย นั่นมันพี่บิวแฟนพี่โมเดลนี่หว่า แล้วนั่นเขานั่งกับใครวะน่ะ อืมดูสนิทสนมกันเชียวนะ เฮ้ยหรือว่า
รีบกินเถอะค่ะที่รัก เราจะได้ไปต่อ
ได้จ้ะที่รัก
อย่างนี้ต้องเอาไปบอกพี่เดล
เฮ้ย เอาเต้ยกินน้ำเย็นก่อน
ขอบคุณครับพี่
แต่มีอะไรปะวะทำไมทำหน้าทำตาแบบนั้นวะ
เออ คือ ถ้าผมบอกพี่พี่อย่าโกรธผมนะเว้ย
ทำไมวะเรื่องอะไรวะ
เออ คือ ผมสงสัยว่าพี่บิวเขาจะแอบมีกิ๊กว่ะพี่
โอ้ยเต้ย มึงกำลังใส่ร้ายแฟนกูอยู่ กูไม่เชื่อมึงอะ
เอาเฮ้ยพี่ผมมีหลักฐานนะเว้ย ไม่เชื่อพี่ดูนี่ดิ
ไหนหลักฐาน
อ่ะ ถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะ
ฮัลโหล โทรมามีอะไรเนี่ยพี่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาเที่ยวกับเพื่อน พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เปล่าจ้ะ พี่แค่จะโทรมาถามบิวว่า บิวจะกลับกี่โมงจะให้พี่ไปรับตอนไหน
โอ๊ย ไม่ต้องอ่ะ อ๋อ วันเนี้ยฉันนอนบ้านเพื่อนนะ
เดี๋ยวนะบิว
โอ๊ย ไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นอ่ะ รำคาญแค่นี้นะ
ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววะ แค่ช่วยฉันทีนะเตอร์นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คุณอยากจะเลิกกับผมใช่ไหม ได้ ผมก็เลิกกับคุณเลยแล้วกัน
เดลคะไม่นะคะเดลฉันขอโทษอ่ะคุณให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกอ่ะ
คิดว่าผมจะเชื่อผู้หญิงแบบคุณอีกเหรอบิล คุณรู้ไว้ด้วยนะ ผมจะไม่ยอมไปไอ้หน้าโง่ให้พวกคุณสองคนสวมเขาผมอีกแล้วเว้ย
เออ จะเอาแบบนั้นก็ได้คิดเหรอว่าฉันอยากคบกับแกต่อ ถึงไม่มีแกสักคนเนี่ย ฉันก็ยังมีแม็กอยู่ จริงไหมคะที่รัก แฟนใหม่ของฉันเองอ่ะเขาฉลาดกว่าแกเยอะ
งั้นเหรอ งั้น ขอให้คุณโชคดีนะ อ๋อ แล้วก็ส่วนของของคุณน่ะคุณไม่ต้องห่วงนะบิล ผมจะเอาไปทิ้งลงถังขยะ แต่ถ้าคุณอยากได้คืนน่ะ คุณก็ไปคุยเอาแล้วกัน
แม็กคะทีเนี้ยเราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะคุณดีใจไหมคะ
นี่ ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกับมันแล้วเนี่ย แสดงว่าคุณก็ไม่มีเงินแล้วดิ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยคะเราสองคนก็ช่วยกันหาไง
โอ้ย ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องมาคุยกัน ที่ฉันยอมคบกับเธอเนี่ยนะเขาเพราะเห็นเธอมีเงินหรอกแต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องมาคุยกัน
ไอ้แม็กนี่แสดงว่าที่แกคบกับฉันอ่ะเพราะเรื่องเงินงั้นเหรอ
ก็ใช่อะดิ นี่คิดว่าฉันจะยอมคบกับผู้หญิงแบบเธองั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันมีแฟนแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อเธอหมดประโยชน์แล้วอะนะ ก็ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วไป
ไอ้แม็กไอ้เลวแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่หยุดไป
โอ๊ยปล่อยฉันฉันเจ็บฉันบอกว่าให้ปล่อยฉัน
มานี่ เฮ้ย
โอ๊ยปล่อยฉันฉันบอกว่าให้ปล่อยโอ๊ย
มานี่
โอ๊ย
ใส่หัวไปให้พ้นเลย
โถ่เว้ย โอ๊ยเอาไงดีวะเนี่ย ที่ไหนดีวะ อยู่ดีไม่ว่าดีไม่น่าเลยอะฉัน โอ๊ย
คุณคะ คุณ กำลังหาของกินในถังขยะอยู่เหรอคะ
ครับ
อย่ากินเลยนะคะมันสกปรกอะ พอดีฉันไปวัดมานะคะแล้วก็ได้ข้าวต้มมัดมาด้วย คุณเอาไปกินนะคะ
ครับ
น้ำว้า
เอ้าพี่พลอย
เจอก็ดีเลยน้ำว้าพอจะเห็นกล่องสีแดงของพี่บ้างหรือเปล่าพอดีมันเป็นกล่องสร้อยทองของยายพี่พี่น่าจะทำตกหล่นอยู่แถวนี้
ฉันไม่เห็นนะคะ คุณเห็นหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นนะ เอองั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ทำไงดีอะกล่องสร้อยทองนั้นเป็นของยายพี่ด้วย
เออ งั้น เดี๋ยวหนูช่วยหานะคะ
น่าจะหล่นอยู่แถวนี้แหละนะ
ได้ค่ะ
มันจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
พี่ลองดูตรงนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ยนี่ไงกล่องทองของฉันมันมาอยู่ในตะกร้าของเธอได้ยังไง
มันมันมันอยู่ที่นี่ได้ไงอะพี่
น้ำว้าทำไมน้ำว้าเป็นคนแบบนี้ เก็บทองได้ทำไมไม่บอกพี่
เปล่านะพี่พลอยฉันไม่รู้เรื่อง
ทองทองพี่หายไปไหนเอาทองพี่คืนมานะน้ำว้า
ฉันไม่ได้เอาไปนะพี่แล้วแล้วฉันก็ไม่รู้นะว่ากล่องทองเนี่ยมันอยู่ในตะกร้าของฉันได้ยังไง
โกหก บอกมานะเอาทองฉันไปซ่อนไว้ที่ไหนไม่นั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
น้ำว้า มีเรื่องอะไรกันเหรอลูก
ป้ามาก็ดีแล้วลูกสาวป้าขโมยทองฉันไป เอาทองฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะไม่นั้นฉันจะแจ้งตำรวจจับ
เฮ้ย น้ำว้ามันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะพลอย
ป้าจะแน่ใจได้ยังไงทองตั้งสองบาทใครเห็นใครจะไม่เอา
แม่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะจ๊ะ
โกหกจับได้คาหนังคาเขาถ้าไม่คืนทองฉันฉันจะแจ้งตำรวจ
เราจะคืนได้ยังไงก็ในเมื่อฉันไม่ได้เอาไป
น้ำว้า น้ำว้าแน่ใจนะว่าน้ำว้าไม่ได้เอาไปจริงๆ
แน่ใจสิแม่หนูสาบานให้ฟ้าผ่าเลยก็ได้
ได้นั้นก็เตรียมตัวไปนอนในคุกแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทองน่ะมันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะชดใช้ให้
แม่
สี่หมื่น
ทั้งเนื้อทั้งตัวของป้า เหลือเงินอยู่แค่สามหมื่นห้าเองจ้ะ
ได้นั้นป้าโอนตังมาสามหมื่นห้า ถ้าป้าหาทองมาได้ฉันจะโอนตังคืน อ่ะ คิว อาร์ code นั้นสแกนจ่ายมาเลย
ได้จ้ะ
ก็แค่นี้แหละถ้าอยากได้ตังคืนก็หาทองมาคืนฉัน
แม่ แม่จะไปให้เงินเขาทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ
แม่เชื่อว่าน้ำว้าน่ะไม่ได้ทำ แต่ถ้าแม่ไม่จ่ายเขา เขาก็จะไปแจ้งตำรวจ จับน้ำว้าเข้าคุกนะลูก
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถือซะว่าเป็นคราวซวยของเราก็แล้วกัน ไปกลับบ้านไปทำกับข้าวกินกันดีกว่าลูก
มาแม่เราถือให้
เออน้ำว้า ผักเนี่ยเก็บไว้ทำพรุ่งนี้ด้วยนะลูก ตอนนี้ต้องประหยัดประหยัดหน่อยละ แม่เอาเงินไปจ่ายค่าทองหมดแล้วเนี่ย
หนูขอโทษนะคะแม่ที่ทำให้แม่ต้องเดือดร้อนเพราะหนูอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก เออนี่ น้ำว้าทำกับข้าวไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บยอดกฐินน่ะ ยอดกำลังสวยเลย เดี๋ยวเก็บเอามาจิ้มน้ำพริกหน่อย
จ้ะแม่
อ่ะ สร้อยเธอ
เนี่ยส่วนแบ่งแก
อะไรวะ ไหนบอกว่าได้คนละครึ่งไงไม่ได้แค่นี้
เนี่ยอย่าเรื่องมากได้ไหมสร้อยก็สร้อยฉันงานง่ายๆสบายๆฉันให้ขนาดนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ วันหลังเนี่ยถ้าอยากจ้างฉันอีกอ่ะบอกฉันได้เลย
ได้ดิพรุ่งนี้ฉันว่าจะใช้แผนเดิมเผื่อมีเหยื่อโง่ๆมาติดกับฉันอีกสักราย
เอาดิเอาดิ งานง่ายๆได้เงินดีแบบเนี้ย ว่าแต่ ที่เดิมปะ
นั้นพรุ่งนี้เจอกันที่เดิม
โอเค
แม่ นี่เราโดนหลอกเหรอ
ก็ใช่นะสิ แหมพูดแล้วมันเจ็บใจจริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆ ดูสิมันทำได้ลงคอ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะแม่ เพื่อนบ้านก็เพื่อนบ้านเถอะทำกันขนาดนี้ได้ไงอะ
เห็นพวกมันบอกพรุ่งนี้อ่ะ มันจะลงมืออีก ที่เดิมเวลาเดิมเลยนะ
แม่ ฉันนึกออกละ
นี่คุณครับ คุณทำอะไรอ่ะ
ผมหาของกินอยู่อะครับ
อ๋อ นี่คุณครับ เอาไว้ซื้อข้าวกินนะครับ
โห ขอบคุณมากนะครับ พี่นี่ใจดีจริงๆอะขอกอดหน่อยนะพี่
เออ ขอโทษนะคะ พอจะเห็นกล่องทองสีแดงตกหล่นอยู่แถวนี้ไหมคะ
กล่องทองสีแดงเหรอครับ
เออผมไม่เห็นครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออ ขอโทษนะคะ ช่วยฉันหากล่องทองหน่อยได้ไหม พอดีกล่องทองนั้นสำคัญกับฉันมากเลย
ได้สิครับ
กล่องทองฉันมันไปอยู่ในถุงขยะคุณได้ยังไง
เออ เออ
ทองฉัน ทองฉันหายไปไหน เอาทองฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เออ ผมเปล่านะครับผมไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไปได้ยังไง แล้วทองฉันอยู่ไหน
อ๋อผู้ชายคนเมื่อกี้ครับ ผมว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เอาไปแน่ๆเลยและเขาก็ใส่ร้ายผมอะ
เหลวไหล คุณอย่ามาโยนความผิดให้คนอื่น คุณเอาทองฉันขึ้นมา ไม่นั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เออผมพูดความจริงนะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปถามผู้ชายคนนั้นดู
จะถามได้ยังไงในเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาไปแล้ว
ใครบอกว่าเขาไปเหรอครับ
ป้าติ๊ก น้ำว้า มาได้ยังไงอะ
แกอยากรู้ใช่ไหม ว่าทองแกอยู่ที่ไหน
นี่ไงล่ะทองของเธอ แหมเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนบ้าน
ฉันรู้หมดแล้ว ว่าทุกอย่างนี่เป็นแผนของเธอ เมื่อวานเนี้ย ฉันไปแอบได้ยินเธอแอบคุยกับไอ้ผู้ชายคนนี้ เอาเงินฉันคืนมาทุกบาททุกสตางค์
นี่ป้าพูดอะไรของป้า ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
สงสัย ต้องงัดหลักฐานออกมาดูแล้วมั้ง
ป้า ป้าถ่ายไว้ตอนไหนเนี่ย
ต้องขอบคุณเองนะ ที่มาหลอกเงินฉันไปจนหมด จนฉันน่ะ ต้องไปเก็บยอดกฐินมาจิ้มกับน้ำพริก ฉันถึงได้รู้ความเลวของพวกแกสองคนนี่ไง
ไม่ ฉันไม่รู้ ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนต้นคิดทั้งหมด
เฮ้ยนี่เธอจะมาบ้อยฉันคนเดียวได้ไงวะเธอแหละเป็นตัวต้นคิดอะ
ไม่ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น
คุณครับ คุณจะไปไหนเหรอครับ โดนจับได้แล้วจะหนีไปดื้อๆแบบเนี้ยมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอครับ
แกกล้าดียังไง มาแตะต้องเนื้อตัวฉัน ปล่อยฉันนะ ไม่นั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอครับ คุณแจ้งตำรวจไปเลยครับ ผมนี่แหละครับตำรวจ
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจที่ช่วยพวกเราจับโจรสองคนนี้
ไม่เป็นไรครับงานแบบนี้ผมถนัด
หลอกใครไม่หลอกดันมาหลอกตำรวจ จุดใต้ตำตอจริงๆเลย
จับพวกมันทั้งคู่ไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปครับไปโรงพักกัน
ไม่ผมไม่ไปไป เฮ้ย
ไป ไป ไปฉันนะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย